สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเหมือนเช่นเคยครับ story โลกของหนังแบบนี้นะครับเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องฟังน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเป็นประจำแบบนี้อัปเดตทุกสัปดาห์นะครับพยายามจะมาให้บ่อยที่สุดครับคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องของผมนะครับ yak dd ช่องแห่งนี้นะครับ วันนี้มันเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงครับณเวลานี้นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้วนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งครับใส่แว่นแบบนี้เลยนะฮะเปิดตัวในสนามแอนฟิลด์นะครับด้วยความสูงหกฟุตสี่นิ้วอ่ะประมาณนั้น เคียงข้างก็จะมีเอียนแอร์นะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสโมสรณเวลานั้นแล้วก็ทอมแวนเนอร์นะครับในนามของประธานสโมสร ใช่ครับผมกำลังพูดถึงเยอร์เกน คล็อปป์ครับ ครบรอบพอดีครับกับการเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างให้กับลิเวอร์พูล และที่สำคัญนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยครับที่เยอร์เกน คล็อปป์นั้น เดินทางอยู่ในบทบาทของโค้ชฟุตบอลครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์มาฝากครับ มันมีการให้สัมภาษณ์กับทาง This Anfield ครับถึงตลอด ยี่สิบ ปีของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะซึ่งหลายๆคำถามก็ก็สนุกดีครับเลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังครับแล้วก็เป็นการย้อนรำลึกถึงด้วยครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วกันครับให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปอ้าวไหนๆก็มาแล้วพูดถึงนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับสำหรับทาง Ophtus นะครับนี่คือรุ่น Zero ครับแว่นตาที่ถูกสร้างมาเพื่อเกมเมอร์เพื่อนักกีฬา e-sport โดยเฉพาะนะครับแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยสุดๆอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับดูครับดูขาดูโครงเนี่ยยืดหยุ่นสูงมากงอยังไงก็ไม่หักนะฮะแล้วก็เลนส์นะครับนี่ครับ Retina X Amber นะครับสีเหลืองนวลแบบนี้ครับก็บอกว่าถนอมสายตาแล้วก็ให้ความคมชัดนะครับป้องกันรอยขีดข่วนได้ง่ายดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับสำหรับ Ophtus รุ่น Zero นะครับใครสนใจก็เข้าไปในช่องทางในเพจ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะครับแล้วก็ มีโค้ดพิเศษให้ด้วยครับถ้าใครสนใจอยากจะซื้อมาเป็นเจ้าของนะครับเข้าไปแล้วก็บอกโค้ดพิเศษเลยครับช่องนี้เลยครับ yak dd ตัวใหญ่หมดเลยนะครับรับไปเลยครับมูลค่าส่วนลดพิเศษหนึ่งร้อยบาทจากทาง Ophtus นะครับขอบคุณมากๆครับผมแม้ว่าการเป็นโค้ชใหม่เนี่ยมันจะมันจะมาแบบโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวเท่าไหร่คริสเตียนไฮเดลเดินมา เยอร์เกนนายต้องขึ้นมาทำงานแทนละ เขายอมรับครับว่ากลับมาจากคัมนูเนี่ย ความหวังมันแทบจะเหลือศูนย์นะไอความคิดที่จะไปถึงรอบชิงชนะเลิศแค่คิดยังไม่กล้าจะคิดเลย เมื่อว่าที่เยอร์เกน คล็อปนะฮะแหม พอย้อนกลับไปเนี่ยหกปีมันก็เร็วไงนะฮะเร็วมากเข้ามานี่ อ่ะแน่ๆแหละเราเห็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบสามสิบปีก็จากฝีมือของเขาได้เห็นแชมป์แชมป์ยุโรปอ่ะสมัยที่หกเนี่ยนะฮะก็จากฝีมือของเขานะครับได้แชมป์สโมสรโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับก็จากช่วงนี้แหละนะครับทำแต้มสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรครับในลีกสูงสุดนะครับในปีที่คว้าแชมป์นั่นแหละนะครับ ไม่แพ้ใครในบ้านติดต่อกันเกือบเกือบสี่ปีนะฮะถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีก เรตติ้งหรือคะแนนสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือผมว่าในในเรื่องของผลงานในสนามนะฮะเรื่องวิธีการเรื่องการทำงานเนี่ยคงคงไม่มีใคร ตั้งแง่หรือตั้งข้อสงสัยหรอกนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของชีวิตเนี่ย ผมว่าผู้ชายคนนี้มีมีหลากหลายแง่มุมที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ ในบทความของ This Anfield ครับคำถามแรกเขาตั้งขึ้นไปเลยปึ้งเยอร์เกนถ้าคุณสามารถย้อนกลับไปย้อนเวลากลับไปสักยี่สิบปีที่แล้วได้แล้วเจอกับ นายเยอร์เกน คล็อปที่เริ่มทำงานวันแรกเนี่ยกับการเป็น โค้ชของไมน์เนี่ยคุณจะบอกอะไรเขา นะครับ คล็อปก็หัวเราะครับคล็อปก็บอกว่า ผมยังอยู่รอดอยู่นะอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับทำงานต่อไปนะฮะแล้วก็ สง่างามเข้าไว้ ทุกอย่างยังโอเคนะประมาณนั้นก็ใช้ว่า be cool นะฮะ ทรนง เท่เข้าไว้ทำงานอย่างที่นายทำนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรบ้างเพราะสุดท้ายแล้วฉันก็ยังอยู่รอดมาจนถึงยี่สิบปีตรงนี้นะครับเขาบอกโอเคอาจจะบอกประมาณนั้นมั้งนะฮะ มีคำถามต่อครับว่าอ่ะ แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า อยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมจากวันแรกที่คุณทำงานมานะ เขาบอกว่าอืมจริงๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแม้ว่าการเป็นโค้ชไมล์เนี่ยมันจะมันจะมาแบบโดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวเท่าไหร่ คือในวันที่เขา ได้รับการแต่งตั้งนะครับคล็อปยังเหลือสัญญาในฐานะการเป็นนักฟุตบอลนะครับกับไมล์เนี่ยอยู่อีกสองปีครับ คือวางแผนไว้เลยว่า ตัวเขาเนี่ยเคยคิดในหัวเลยว่าโอเคให้หมดสัญญาก่อนหมดสัญญาเสร็จปุ๊บเขาคงจะต้องไปร่ำเรียนโค้ชแล้วก็กลับมาเป็นโค้ชให้กับไมล์แน่ๆแหละแต่อาจจะต้องเริ่มต้นในทีมสำรองหรือทีมช่วยเยาวชนไปก่อนแล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมา เป็นเป็นเฮดโค้ชของทีมชุดใหญ่อะไรประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าทุกอย่างมันมันกลับตาลปัตรเลยครับคริสเตียนไฮเดลเดินมาคนนี้เป็นเป็นผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยบอกว่าเยอร์เกนนายต้องขึ้นมาทำงานแทนละนะครับ ซึ่งคล็อปบอกว่าวันเสาร์อ่ะนะสุดสัปดาห์นั้นเนี่ยวันเสาร์เขายังเป็นนักฟุตบอลอยู่เลย นะครับยังลงเล่นให้กับทีมอยู่เลยแต่พอเช้าวันจันทร์ปุ๊บเขากลายเป็นเฮดโค้ชเลยนะ เขาก็ยอมรับว่ามันมันเป็นเรื่องที่ปุบปับมาก แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึก หวั่นเกรงอะไรขนาดนั้นนะ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเพราะคำถามคือแล้วอยากเปลี่ยนอะไรนะครับ เขาบอกจริงๆทุกอย่างมันโอเคหมดครับ ถ้าจะคาดคั้นว่าเฮ้ยคุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรผมคงเปลี่ยนแปลงผู้เล่นสักหนึ่งหรือสองคนเนี่ยในแมตช์ประเดิมสนามในการคุมไมซ์แล้วเขาก็หัวเราะ แค่นั้นเลยครับบอกว่าสบายๆมากไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คำถามต่อมาคือ เกมนัดไหน ในชีวิตการทำงานของคุณตลอด ยี่สิบ ปีที่อยู่ในความทรงจำแล้วรู้สึกประทับใจมากแล้วสามารถ วนย้อนกลับไปดูอยู่เรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าคำถามนี้ง่ายมากครับ เกมเจอกับบาร์เซโลนาครับ ในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองปีสองพันสิบเก้าที่ลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์นั่นแหละครับ ซึ่งลิเวอร์พูลชนะ สี่ศูนย์ จากนัดแรกที่ไปแพ้ที่คัมป์นู สามศูนย์ เขาบอกบรรยากาศวันนั้นเนี่ย มันเป็น สิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตโอเคในวันที่ไมซ์เลื่อนชั้นครั้งแรกครับ ขึ้นสู่บุนเดสลีกาครั้งแรก เขาก็ยินดีปรีดามากครับ happy มีความสุขนะฮะ ในการพาทีมบ้านเกิดหรือทีมทีมที่เขาเติบโตมานะครับ ก้าวขึ้นไปสู่บุนเดสลีกาได้สำเร็จหรือในวันที่ พาดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกโอ้โหก็เฉลิมฉลองแบบหัวทิ่มหัวตำนะฮะเขาบอกว่านั่นแหละอย่างที่เคยเล่าไปคืออีกวันนึงถัดมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยไปอยู่บนหลังรถกระบะใครก็ไม่รู้นะครับ แว่นเวิ้นหมวกเมือกกระจุยกระจายไปหมดคือฉลองกันเต็มคราบ แต่ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ย นานวันไปมันก็รู้แหละครับว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่ ที่คาดหวังได้แล้วเป็นสิ่งที่ มันทำงานมาอย่างต่อเนื่องและรู้ว่าวันหนึ่งเราจะไปถึงตรงจุดนั้น เขาทำงานกับไมซ์มามีเป้าหมายอยู่แล้วครับว่าวันหนึ่งเอาละจะพาทีมไปสู่บุนเดสลีกาให้ได้เขาทำงานกับดอร์ทมุนด์มาเอาละพยายามเต็มที่เต็มที่เต็มที่แล้วจะไปถึง ใน แชมป์บุนเดสลีกาให้ได้ซึ่งมันก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ แต่ไอเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาเนี่ย มันบ้าคลั่งมากครับ มัน ความหวังมันแทบจะเหลือศูนย์นะ เขายอมรับครับว่า กลับมาจากคัมป์นูเนี่ย ไอความคิดที่จะไปถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมัน แค่คิดยังไม่กล้าจะคิดเลย แต่ในฐานะที่ เป็นผู้นำของทีมเขาเลยต้องพยายามบิวอัพทุกคน ที่ทุกคนเคยอ่านกันนั่นแหละครับที่โรงแรมโฮปสตรีทนะฮะในวันที่ก่อนที่จะลงสนามแล้วต้องมีการประชุมทีมเขาก็บิวอัพนักเตะทุกคนว่า ถ้าเป็นทีมอื่นถ้าเป็นเกมอื่น เราแทบจะไม่มีหวังหรอก แต่บังเอิญว่าผมอยู่ตรงนี้ ผมคุมทีมนี้ และมีคุณเป็นลูกทีมทุกคน เพราะฉะนั้น เรายังมีโอกาส จอห์นแอนสันเป็นคนบอกเรื่องนี้เองครับ ว่าการบิวอัพในวันนั้นเนี่ยโอ้โหมันทำให้ ลุกโชนขึ้นมาว่าผู้จัดการทีมยังเชื่อมั่นในตัวนักเตะทุกคน เฮนโดบอกว่าเอาละ ถ้าเราลงไปแล้ว ได้ประตูขึ้นนำเร็วนะ มันก็คงแบบค่อยๆนับไปหนึ่ง สอง สามหรืออะไรก็ว่าไป แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ครอปบอกว้าว ทุกวันนี้เนี่ย เขาดูย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปดูคู่นี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกๆครั้งที่มีเวลาว่างมันก็จะแวบเข้ามาในหัว แล้วเวลาดูทุกครั้ง มันก็ขนลุกทุกครั้ง ในขณะที่เขาเป็นคนยืนอยู่ณตรงนั้นนะครับเขาบอกโอ้โหมัน มันเหลือเชื่อมากๆมันอยู่ในความทรงจำแล้วอยู่ในอยู่ในความทรงจำที่ลึกคือ ลึกสุดใจอะอะว่าแบบนี้แล้วกัน มันคงไม่มีใครพรากความรู้สึกตรงนี้จากเขาไปได้ นั่นคือเกมที่ประทับใจที่สุดครับ คำถามต่อมาก็คือถามว่า ตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลมาเนี่ยนะฮะ กับเมืองเมืองนี้กับทีมทีมนี้นะครับ คุณ รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรบ้างที่ยังคงมาถึงทุกวันนี้นะแม้ว่ามันจะผ่านมาแล้วหกปีนะ เขาก็บอกครับว่าอันนี้ก็ง่ายครับ เขาตอบสั้นๆเลยครับว่า passion เขาไม่เคยเจออะไรที่มันแบบดุเดือดอะไรขนาดนี้แล้วทุกคนมีอารมณ์ร่วมแล้วทุกคนแบบพร้อมที่จะ เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ใช่ครับไมล์ก็ happy มากดอร์ทมุนด์ยิ่ง happy ครับนี่คือหนึ่งในทีมที่ มีกองเชียร์ที่ยอดเยี่ยมมากในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมนี แต่กับลิเวอร์พูลเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นขั้นกว่านั้นครับเพราะว่า ถ้าเทียบกันนะฮะ ดอร์ทมุนด์กับลิเวอร์พูลเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเล็กกว่าด้วยซ้ำไป เศรษฐกิจหรือความเสถียรในสังคมหรือความพร้อมต่างๆในสังคมมันไม่ได้แบบ อยู่ในขั้นว่าโอ้โหเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่ร่ำรวยเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีไม่ใช่เลยครับ เพราะทั้งหมดนะครับ สิ่งที่มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ มันคือเรื่องฟุตบอลครับ ซึ่งโอเคคุณจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือจะเป็นแฟนเอเวอร์ตันอันนั้นอีกเรื่องนึง แต่ความบ้าคลั่งฟุตบอลในเมืองนี้ ความที่มันมี passion ความที่มีอารมณ์ร่วมสูงอะนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ เขาเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ passion ตรงนี้ มันเลยทำให้ทุกอย่างเวลาที่เขาทำอะไรไปเนี่ยมันเหมือนมีการตอบรับ เขามีความสุขทุกครั้งที่วิ่งไปแล้ว ชกลมต่อหน้าคอปสแตนแบบ เฮ้เฮ้เฮ้ ทำครั้งแรกจนถึงทำครั้งล่าสุดมันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมครับว่าทุกคนพร้อมที่จะโอบอุ้มพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะผลักดันให้สโมสรเดินไปข้างหน้า เขาบอกเพราะ passion เนี่ยแหละครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นพิเศษกว่าเมืองอื่นๆ คำถามต่อมาคือ มีนักเตะคนไหนไหมนะครับเอายุคสมัยไหนก็ได้ขอคนเดียวชื่อเดียวครับที่ คุณอยากทำงานด้วยหรือคนอยาก คุณอยากโค้ชนะครับ เอาแบบนักเตะยุคไหนสมัยไหนก็ตามแต่ คล็อปตอบเลยครับว่าชื่อเดียวในหัวเลยนะตอนนี้ สตีเวนเจอราร์ดครับ เขาก็ยังเสียดายครับว่า เวลามันคาบเกี่ยวกันพอดี ย้อนออกไปเมื่อสี่ปีที่แล้วครับลิเวอร์พูลมีเกมการกุศลครับ ซึ่งก็ ดึง บรรดา ตำนานหลายๆคนครับเจมี่คราเกอร์ดานิเอลแอคเกอร์ ใครหลายๆคนซึ่งรวมถึงสตีเวนเจอราร์ด วันนั้นแหละครับที่เขา เหมือนกับว่า ได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วอีกหนึ่งขั้น ก็คือได้ได้ได้โค้ชเจอราร์ดจริงๆแต่มันน่าเสียดายว่ามันเป็นเพียงแค่เกมการกุศลเกมอุ่นเครื่องเขาอยากทำงานกับผู้ชายคนนี้มากครับ เขารู้อยู่แล้วครับว่าเจอราร์ดคือลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลคือเจอราร์ด สิ่งที่เขาเข้ามาสานต่อก็คือเขาพูดเสมอ ว่านักเตะแบบนี้สมควรได้รับเกียรติยศที่มันเป็น เป็นชิ้นเป็นอันหรือโดยเฉพาะใน แชมป์พรีเมียร์ลีก ในวันที่เราคว้าแชมป์ในวันที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เขาพูดแบบนี้นะในวันที่เราคว้าแชมป์ผมก็ไม่ลืมที่จะเอ่ยชื่อของเขา เพราะเจอราร์ดเป็นคนที่แบกสโมสรแห่งนี้มาร่วมยี่สิบปี สิ่งที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้ได้พาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ส่วนหนึ่งมาจาก แรงแล้วก็ การทำงานหนักของสตีเวนเจอราร์ด นี่คือนักเตะที่ ไม่ต้องถามหาในเรื่องของทัศนคติที่ดี เพราะเขามีอยู่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปคอยจ้ำจี้จำไชไม่ต้องไปคอยพร่ำสอน ถ้าให้เลือกได้เจอราร์ดคือคนนั้นครับเขาอยากจะทำงานด้วยอยากจะโค้ชด้วยอยากจะ ถ่ายทอดอะไรหลายอย่างให้กับผู้ชายคนนี้ แต่ก็นั่นแหละนะครับเส้นทางมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะณวันนี้เขาก็ยัง happy อยู่เรื่อยที่ได้เช็คผล ผลงานของเจอราร์ดในการทำทีมเรนเจอร์การคว้าแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วเขาก็ happy มากเขาก็ยังส่งข้อความไปแสดงความยินดีอยู่นะครับ ตลอดระยะยี่สิบปีที่ผ่านมาครับ คำถามนะฮะตลอดระยะยี่สิบปีที่ผ่านมา อะไรคือสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้ดีที่สุดและสามารถจะ เป็นคำสอนบอกกับคนอื่นด้วยนะครับคล็อปย้ำเลยครับว่า อย่าเคร่งเครียดกับชีวิตมากนะ Don't to be serious นะ เคยมีคำถามครับว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของคุณคืออะไรคล็อปตอบว่าอะไรรู้ไหมฮะ common sense ครับ แค่นั้นเลยครับ มนุษย์เราไม่จำเป็นต้อง เลิศเลอสมบูรณ์แบบหรือแบบโอ้โหต้องมีข้อคิดคำอ่านคำคมอะไรมากมายคล็อปบอกแค่ common sense เนี่ยแหละครับแค่ความนึกคิดตามปกติ แค่รู้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำแค่นั้นแหละครับคล็อปบอกว่าแค่นั้นพอ ขอแค่มี common sense ที่ดี และนี่คือคุณสมบัติที่ดีที่สุดของผมด้วย ผมรู้ว่าผมทำหน้าที่อะไรอยู่ผมรู้ว่าความรับผิดชอบผมทำอะไรอยู่ผมรู้ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำแล้วก็แค่ใช้ชีวิตครับโดยที่ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมาย ผมว่าตรงนี้เรียบง่ายมากครับ เรียบง่ายโดย เรียบง่ายจนน่าเหลือเชื่อนะฮะ สำหรับสำหรับตัวผมนะมองไปที่คำตอบของคล็อป แต่มันก็จริงครับ ชีวิตมันก็คือชีวิตอะครับเราคือแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของโลกใบนี้ของจักรวาลนี้ด้วยซ้ำไปมันเป็นแค่ เศษเมล็ดทรายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มีความรับผิดชอบ รู้แค่นี้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเหมาะสม ก็น่าจะเพียงพอแล้ว คำถามสุดท้ายคือ หลังจากที่คุณหมดสัญญากับลิเวอร์พูลนะครับ คุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก ตอนนี้สัญญาของคล็อปเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันก็อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมแหละนะครับถ้าถ้าว่ากันตามตามความจริงเนาะนะครับถ้าเกิดต่อสัญญาเนี่ยถือว่าถือว่าแจ็คพอตแตกแล้วกันนะครับแต่คล็อปบอกว่าถ้าหมดสัญญาเลยครับสิ่งแรกที่เขาทำก็คือ ออกไปดูโลกภายนอกบ้างนะครับ สมัยเป็นนักเตะเวลามันก็น้อยอยู่แล้วยิ่งพอมาเป็นโค้ชยิ่งหนักเลยครับความรับผิดชอบมากขึ้นโอเครายได้มันมากขึ้นอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับชีวิตส่วนตัว เขายังมีอะไรอีกหลายๆอย่างมากครับที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ท่องเที่ยวยังไม่ได้สอนเด็กๆลูกๆที่ที่กำลังเติบโตขึ้นมา เขาแค่อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติ พักผ่อนสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง หลังจากนั้นก็ให้ว่างครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นแล้วค่อยตัดสินใจ นี่คือคำตอบบางส่วนครับจากการให้สัมภาษณ์ ตลอดเส้นทางการเป็นโค้ชฟุตบอลมา ยี่สิบ ปี เห็นไหมครับว่ามันไม่มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่อง ฟุตบอลแท็กติกผลแพ้ชนะ การ แก้เกมอะไรต่างๆไม่มีเลยครับ มันแทบจะเป็นเรื่องของ ชีวิตมนุษย์คนหนึ่งครับที่ เติบโตมาบนเส้นทางที่ตัวเองเลือกและทำได้ดีที่สุดและพยายามทำให้มันสำเร็จที่สุด ซึ่งเยอร์เกน คล็อปเป็นตัวอย่างที่ ที่ดีมากๆสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับกับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนนี้ครับเยอร์เกน คล็อปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับจะพยายามหาเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับมาส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอ้าวใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดไว้ด้วยนะโอเคขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ